นี่คือตลาด ตลาดอะไรวะตลาด อันนี้สถานีรถไฟใช่ไหมแถวเนี้ย ตลาดบงกช มันคือตลาดบงกช เฮ้ยวันตอนวันนั้นเรามาซื้อปลาตรงไหนอะ เลยไปแล้วใช่ไหม
ฟ้าครามพลันมืดมัว
ปลาเลาะชาย
หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร
ชายบางคนตามมาก่อน
ทะเลแล้วจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร
อยากจะทำความดีด้วยการบวช
ตอนนี้
นะอยากจะศึกษาพระธรรมอบรมบ่มนิสัยตัวเองโยม
เราอยู่ที่วัด วัดใหญ่ วัด วัดใหญ่อ่า
ช่วยกันหน่อยได้ไหมผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย
วัดอะไรวะ วัดพระศรีวัดพระศรีมหาธาตุ
นะวันนี้มาถึงวัดใหญ่โยม
วรวิหาร
นะบวชเณรร่วมทำบุญบวชเณร
หรือวัดอะไรวะ วะหรือวัดพระพุทธชินราช
นะถวายองค์หลวงพ่อหน่อยได้ไหมโยม
เออ วัดพระศรี
นะเป็นโครงการอุปถัมภ์เป็นการดูแลของวัดใหญ่นี่นะ
รัตนมหาธาตุวรวิหาร โอ้
นะเป็นโครงการดีๆสำหรับลูกหลานเยาวชนคนไทยนะที่มีความตั้งใจอยากจะบวชโยม
แล้ว แล้วก็มาดูสิ
นะบางคน บางคนมาสมัครบวชนิยมจบป หก มาแล้ว นะก็ตั้งใจที่จะบวชเรียนต่อ นะพอจบโครงการก็ไม่ได้ลาสิกขาไปไหนอยู่บวชเรียนต่อเลยโยม นะเป็นเรื่องที่น่ายินดี นะเรียนเชิญเลยจ้าศรัทธาสาเป็นเจ้าภาพใหญ่วันนี้มาแจ้งชื่อเนาะ
อ่ะ แล้วเราก็ได้มาไหว้ ตอนนี้ไหว้เสร็จแล้วกำลังจะกลับกันใช่ไหมวางไปไหนต่อเรา
ท่านที่ห้าท่านที่ห้า ผ่านไปสี่ท่านอุ่นใจขึ้นมาได้นิดหนึ่งโยม
หาอะไรกิน เจ๊ไปไหนแล้ววะ
อยากจะหาให้ครบสักสิบเจ้าภาพในช่วงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ
หาอะไรกินเลย
เพราะว่ายังมีอีกหลายคนโยมที่มารายงานตัวไว้แต่เจ้าภาพ
เดี๋ยวรอเจ๊กัน
นะเจ้าภาพที่จะถวายบาตรถวายผ้าไตรยังไม่มี
ตอนนี้เรามาอยู่ร้าน หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา พิษณุโลกโอ้โหเขาบอกว่าอร่อยมาก อร่อยเวอร์ ใช่ไหมบัก
อิ่มเลย
กินเบย ตอนนี้ก็รอ บรรดาน้องๆพี่ๆอยู่ไหนกันเนี่ยจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลับพิจิตรต่อ เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปชนแก้วนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปไหนต่อพิจิตร เข้าพิจิตรเลย
มีต้นกล้วยไหม
ถามแม่หนู
แม่บอกล่องเรือ
ฮะ
นี่
นี่ไงต้นกล้วย
นู่นไงแพ้แพ้น่ะ
อ๋อใบตอง กันแดด
เอ๊ะไปตรงไหนก็เจอแต่แม่น้ำน่าน
คุณต้องไปเพชรบูรณ์คุณเจอเจอไม่แม่น้ำน่านโอ้โห
เป็นที่หนึ่งที่เรา น่าจดจำ โอเคนะคราวหน้าเดี๋ยวจะแวะมาใหม่